บูชา
ด้วยฤกษ์มาฆะ
ด้วยฤกษ์มาฆะ
ตรงกับวันที่
ตรงกับวันที่
พระตถาคต
พระตถาคต
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ในที่ประชุมสงฆ์
ในที่ประชุมสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
มีพระภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
มีพระภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ
ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ
อุปสมบทด้วยเอหิ
อุปสมบทด้วยเอหิ
ภิกขุอุปสัมปทา
ภิกขุอุปสัมปทา
มาประชุมกัน
มาประชุมกัน
ณเวรุวันณเวรุวันวนาราม
ณเวรุวันวนาราม
แล้วพระองค์
แล้วพระองค์
ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
แก่ภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
แก่ภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
ด้วยสักการะทั้งหลาย
ด้วยสักการะทั้งหลาย
มีธูปเทียนดอกไม้เป็นต้น
มีธูปเทียนดอกไม้เป็นต้น
ข้าพเจ้าทุกคน
ข้าพเจ้าทุกคน
ขอบูชา
ขอบูชา
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
ยังยังเหลืออยู่แต่คุณทั้งหลาย
ยังเหลืออยู่แต่คุณทั้งหลาย
มีพระปัญญาธิคุณ
มีพระปัญญาธิคุณ
พระบริสุทธิคุณ
พระบริสุทธิคุณ
และพระมหากรุณาคุณ
และพระมหากรุณาคุณ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
อธิษฐานแล้วก็ กราบพร้อมกันแล้วก็ไปเวียนเทียนได้ครับ